และเพื่อให้เห็นภาพของการพัฒนาแล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการสภาการศึกษา รักษาราชการแทนเลขาธิการกคศท่านรองศาสตราจารย์ดรประวิตร เอราวรรณบรรยายพิเศษในหัวข้อพลิกโฉมการบริหารงานบุคคลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สู่ความเชื่อมั่นทันสมัยและมีประสิทธิภาพขอเรียนเชิญค่ะ
กับกับสวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมอยู่ในออนไลน์ขณะนี้แล้วก็ที่อยู่ในห้องประชุมนะครับ ในวันนี้ก็ถือเป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญอีกครั้งหนึ่งของกระทรวงศึกษาธิการนะครับในการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการบริหารงานบุคคลนะครับโดยสำนักงานกสศได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับในการที่จะ ลดภาระครู ในการที่จะทำให้ได้ย้ายกลับภูมิลำเนานะครับตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของท่านนะครับโดยได้มอบหมายให้ ทางสำนักงานกสศได้ต่อยอดจากระบบ ที เอ็ม เอส หรือ Teacher Matching System นะครับจับคู่ครูพื้นถิ่นนี่นะครับ นำมาสู่การพัฒนาระบบย้ายเต็มรูปแบบนะครับทุกกรณีและก็ทุกสังกัดนะครับผ่านระบบที่เรียกว่า Teacher Rotation System หรือ ที อาร์ เอส นะครับ ในระบบ ที อาร์ เอส นี้ถือว่าเป็นระบบที่สำคัญมาก เมื่อสักครู่นี้ท่านรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่า ถือเป็นความฝันสำคัญที่ท่านอยากเห็นการย้ายครูที่มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ลดการทุจริตและที่สำคัญก็คือว่าเป็นกระบวนการที่จะสร้างขวัญกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับให้สามารถ มีการโยกย้ายกลับภูมิลำเนานะครับแล้วก็ มีความสุขในการที่จะทำงานเพราะการมีความสุขเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดในการที่จะทำเรื่องดีๆต่อไปได้นะครับในกระบวนการในการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ใน การบริหารงานบุคคลนั้นทุกท่านคงพอทราบแล้วนะครับว่าเราได้มีการผลักดันเรื่องนี้มา หลายปีแล้วนะครับโดยที่เรื่องสำคัญที่เรา นำมาใช้ในการบริหารงานบุคคลถือว่าเป็นเรือธงสำคัญก่อนหน้านี้ก็คือเรื่องการปรับระบบวิทยาฐานะนะครับโดยนำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่าระบบ Digital Performance Appraisal หรือระบบ ดี พี เอ นะครับเข้ามาใช้ในการที่จะ ดำเนินการในการประเมินวิทยาฐานะนะครับซึ่งระบบนี้เราก็ใช้มาร่วมสองปีแล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งนะครับและต่อมา สิ่งที่ เรานำมาใช้ในการบริหารงานบุคคลก็คือการนำเอา ระบบ ที เอ็ม เอส นะครับก็คือระบบการย้ายครูเข้ามาขณะเดียวกันก็มีอีกสามระบบสำคัญที่ถือว่าเป็นระบบที่อยู่เบื้องหลังของของการดำเนินการเรื่องนี้ก็คือระบบ School Capacity School Capacity System หรือระบบ เอส ซี เอส นะครับซึ่งก็จะไป วิเคราะห์อัตรากำลังของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในในแต่ละสถานศึกษาสังกัดสพฐนะครับเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่ายังขาด เอกอะไรนะครับแล้วก็ต้องการที่จะให้มี การบรรจุหรือแต่งตั้งโยกย้ายเอกอะไรเข้าไปบ้างนะครับ ในระบบ เอส ซี เอส นี้นำเรียนทุกท่านนะครับ เขตพื้นที่ทางการศึกษาทุกเขตจำเป็นที่จะต้องมีการอัปเดตข้อมูลเข้ามาในระบบผ่านระบบ ดี เอ็ม ซี ของ ทางสพฐนะครับและที่สำคัญก็คือว่าในในระบบ ดี เอ็ม ซี นี้นะครับก็จะไปเชื่อมโยงกับระบบ S เอช อาร์ เอ็ม เอส ของสพฐแล้วกคศก็จะดึงข้อมูลนี้เข้ามานะครับในระบบ เอส ซี เอส ซึ่ง ในปัจจุบันนี้นะครับ ระบบ เอส ซี เอส นี้ถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากของ ระบบย้าย ที อาร์ เอส ดังนั้นจึงผมจึงขอใช้โอกาสนี้นะครับเรียนทุกสำนักงานเขตพื้นที่นะครับให้ท่านรับทราบนิดหนึ่งว่า ในปัจจุบันนี้มีเขตพื้นที่ที่ได้ดำเนินการนะครับผ่านระบบ ที่เรียกว่า เอส ซี เอส ระบบอัตรากำลังข้าราชการครูไปแล้วทั้งหมด สองร้อย เขตพื้นที่นะครับยังมีอีก สี่สิบห้า เขตพื้นที่ที่ยังไม่ได้ดำเนินการหลังจากที่มีการเปิดใช้ระบบมาร่วมเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับ โดยทางสำนักงานกสเราจะได้นำ รายชื่อของทั้ง สี่สิบห้า เขตนี้นะครับนำเรียนในที่ประชุมของกคศแล้วก็จะ นำเรียนท่านนะครับอีกครั้งหนึ่ง การที่ท่านจะเข้าใช้ระบบ ที ไอ เอส ได้เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่เขตพื้นที่จะต้องมีการอัปเดตข้อมูลในระบบ เอส ซี เอส นะครับซึ่งไม่ใช่เป็นระบบใหม่ที่ที่จะต้องไปกรอกข้อมูลใหม่นะครับเพียงแต่ท่านต้องอัปเดตข้อมูลผ่าน ดี เอ็ม ซี แล้วก็ผ่าน เอช อาร์ เอ็ม เอส ของสพฐซึ่งเป็นงานที่ปกติเราทำอยู่แล้วนะครับโดยฐานข้อมูลล่าสุดจะดึงออกมาก็คือข้อมูล สิบ พฤศจิกายนนะครับดังนั้นในในในวันนี้นะครับเดี๋ยวทางสำนักงานกสเราจะชี้แจงแนวปฏิบัติเกี่ยวกับที่จะต้องดำเนินการ ในส่วนของระบบ ที ไอ เอส นี้นอกเหนือจากที่จะต้องเชื่อมโยงระบบ เอส ซี เอส แล้วนะครับผมผมก็เลยอยากจะเรียนให้เห็นความสำคัญว่า ถ้าเขตใดยังไม่ได้อัปเดตหรือว่ายังไม่ได้ดำเนินการเรื่องระบบ เอส ซี เอส เนี่ยท่านจะดำเนินการย้ายไม่ได้เลยนะครับท่านจะท่านจะเข้ามาใช้ในระบบ ที ไอ เอส ไม่ได้และที่สำคัญคือการย้ายในรอบต่อไปตั้งแต่เดือนมกราคมนี้นะครับจะเป็นการ ย้ายผ่านระบบ ที ไอ เอส ทั้งหมดนะครับดังนั้น ก็ขอให้ทางเขตที่ที่ยังกำลังดำเนินการปรับปรุงข้อมูลใน เอส ซี เอส นะครับเร่งดำเนินการหากท่านติดขัดปัญหาเรื่องใดก็ตามนะครับขอให้ประสานงานมาที่สำนักงานกสนะครับเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือท่านนะครับ และใน กระบวนการการทำงานนี้นะครับขอกลับเรียนทุกท่านอย่างนี้ครับว่าโดยเฉพาะทั้งสำนักงานเขตพื้นที่และก็ส่วนราชการต่างๆนะครับ การนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้ในการบริหารงานบุคคลดูเหมือนเป็นเรื่องน่ากลัวดูเหมือนเป็นเรื่องที่เราเองก็มีความวิตกกังวลหรือว่าดูว่ามันจะยุ่งยากแต่ท่านคงพิสูจน์แล้วนะครับจากระบบ ดี พี เอ ที่เรามาใช้ในในเรื่องของวิทยาฐานะท่านคงประจักษ์ว่ามันช่วยลด เรื่องของภาระต่างๆของเจ้าหน้าที่เขตพื้นที่และครูบาและข้าราชการครูเราได้และที่สำคัญก็คือว่ามันสร้างความโปร่งใสและสร้างความสบายใจในการบริหารงานบุคคลให้กับทางเขตพื้นที่นะครับซึ่งผมก็มั่นใจว่าในระบบ ที อาร์ เอส นี้จะยิ่งตอบโจทย์การที่เราจะทำงานด้วยความโปร่งใสมีประสิทธิภาพและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับระบบการศึกษาของเราได้นะครับในกระบวนการตรงนี้จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือและก็ต้อง มีกระบวนการที่ทุกเขตพื้นที่อาจจะต้องเข้าไปเรียนรู้การใช้ระบบนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับ ผมยืนยันว่าไม่ได้ยุ่งยากและก็จะเป็นการทำงานที่จะทำให้ทุกท่านสบายใจและมีความปลอดภัยนะครับจากกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินการเพื่อให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการที่กกสกำหนดในการโยกย้ายข้าราชการครู และที่สำคัญนะครับผมอยากจะสื่อสารไปยังอสเขตพื้นที่ทั้งชุดปัจจุบันซึ่งกำลังจะหมดหน้าที่ลงในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับรวมทั้ง ชุดใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับซึ่งท่านอาจจะต้องมา ศึกษาวิธีการเกี่ยวกับการทำงานของระบบ ที อาร์ เอส นะครับ ท่านที่จะเข้ามาทำงานเป็นอสเขตพื้นที่ในยุคต่อไป จะไม่มีคำว่ามหาผลประโยชน์หรือจะไม่มีคำว่าเข้ามาใช้การบริหารงานบุคคลของเขตพื้นที่ทางการศึกษาเพื่อที่จะสร้าง บารมีหรือสร้างอิทธิพลในการที่จะทำให้ระบบการศึกษาของเรานั้นถูกตั้งคำถามแล้วนะครับเพราะทุกอย่างจะเชื่อมโยงอยู่ในระบบเทคโนโลยีดิจิทัลทั้งหมด ดังนั้นการทำงานก็จะมีความโปร่งใส ไม่มีใครสามารถที่จะท่านคงทราบดีนะครับทุกวันนี้เนี่ยโลกมันเป็นโลกแห่งความโปร่งใสทั้งหมดแล้วนะครับการที่เรานำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารงานบุคคลก็เพื่อที่จะสร้าง สิ่งที่เป็นความโปร่งใสตรวจสอบได้ความมั่นใจให้กับประชาชนในการทำงานนะครับ ดังนั้น ท่านที่ จะเข้ามาทำงานในในส่วนที่เป็นอสเขตพื้นที่เองหรือแม้แต่ผู้อำนวยการเขตพื้นที่ทางการศึกษาในอนาคตเองเนี่ยท่านจะทำงานได้สะดวกขึ้นและอยู่ภายใต้การทำงานของเทคโนโลยีจะไม่ใช่การทำงานอยู่ที่บนดุลพินิจหรืออยู่บน การที่จะทำอะไรก็ตามอยู่ที่ปลายปากกาแล้วเพราะทุกอย่างมันจะถูกเชื่อมโยงในระบบเทคโนโลยีทั้งหมดนะครับ และอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเราได้นำเอาระบบ e-meeting เข้ามาใช้ในการทำงานในการประชุมของอสเขตพื้นที่ทั้งระบบ ซึ่งในอสชุดใหม่นะครับจะต้องนำเอาเรื่องระบบ e-meeting เข้ามาแล้วก็เชื่อมโยงการกำกับติดตามไปจากส่วนกลางเพื่อที่จะลดภาระลงไปเขตใดที่ยังไม่ได้ดำเนินการเรื่อง e-meeting นะครับก็ขอให้ให้ท่านช่วย เร่งดำเนินการนะครับมีกระบวนการในการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนื่องจากในอนาคตเราจำเป็นต้องมีการตรวจสอบคำสั่งหรือกระบวนการทำงานของ ทุกองค์คณะที่กสตั้งนะครับผ่านระบบ e-meeting ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะช่วย support หรือสนับสนุนการทำงานของเขตพื้นที่ให้มีประสิทธิภาพในการบริหารงานบุคคลนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำเรียนแล้วก็อยากจะ ให้นโยบายแล้วก็ กำหนดให้ท่านเห็นถึงทิศทางการทำงานของกกสในอนาคตว่า เราจะเป็นกระบวนการทำงานที่โปร่งใสทันสมัยมีประสิทธิภาพและอำนวยความยุติธรรมให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มุ่งมั่นจริงใจที่จะทำงานเพื่อช่วยเหลือการทำงานให้ทางสำนักงานเขตพื้นที่หรือส่วนราชการนะครับในการ ที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาของประเทศนะครับพลิกโฉมการบริหารงานบุคคลของเรานะครับให้ทันสมัยและก็เทียบเคียงกับหน่วยงานอื่นๆหรือในระดับนานาชาติได้ ดังนั้นในวันนี้อย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นนะครับว่าถือเป็นวันประวัติศาสตร์ของกระทรวงศึกษาธิการ อีกครั้งหนึ่งในการที่เรานำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารงานบุคคลเต็มรูปแบบในการย้าย ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราคาดหวังจากนี้ไปก็คือการทำงานอยู่บนระบบที่ทุกคนนะครับมีความสุขแล้วก็มีการเรียนรู้ที่จะ นำพาระบบการศึกษาของเราไปสู่ความเจริญก้าวหน้าในอนาคตนะครับผมขออนุญาตนำเรียนทุกท่านเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ ขอบพระคุณท่านเลขาธิการสภาการศึกษารักษาราชการแทนเลขาธิการกคศ รองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอราวัณเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้สื่อให้เห็นถึงการพลิกโฉมการบริหารงานบุคคล ให้มีความทันสมัย ก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและบริบทของสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในตอนนี้นะคะ รวมถึงการดำเนินการก็ยังเป็นการยกระดับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยค่ะ